สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ คลิปนี้ เสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะ เพราะว่า ไม่สบายนะคะ เจ็บคอมาก ตอนนี้คือเสียงไม่ค่อยออกนะคะ ก็อาจจะอู้อี้บ้างอะไรบ้างต้องขอประทานโทษด้วย แต่ทีนี้เห็นว่าเป็นวันที่ 16 ไง ก็เลยคิดว่าต้องรอคลิปกันนะคะ ก็เลยแบบว่าลุกขึ้นมาทำนะ เพราะว่า จริงๆมันอยากพักนะ เพราะว่าคอไม่ไหวจริงๆค่ะ เสียงไม่โอเคมากๆนะคะ แล้วก็เวลาพูดอาจจะแบบฟังไม่รู้เรื่อง ก็ต้องขอประทานโทษด้วย แต่ว่าคิดว่าจะรอคลิปกันก็เลย มันเป็นวันที่ 16 ไงนะ ก็เลยเข้าใจก็เลยแบบว่า ลุกขึ้นมาทำให้ ถ้ายังไงไม่ดีทำแล้วมันไม่ดีก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้ามันฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็กลัวจะรอกันนั่นแหละนะ แต่ถ้าสมมุติว่าวันถัดไปยังไม่ดีขึ้นก็ต้องขออนุญาตพักก่อนนะคะ ก็อาจจะไม่ได้มีคลิปออกมาขออนุญาตเวฟไปก่อนนะคะ นะ เข้าใจกันเนาะนะคะ มาเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ดีกว่า วันนี้ไปแบบเร็วๆนิดนึงนะ <coughs> วันที่3ใบค่ะ คนวันอาทิตย์มี9เหรียญนะคะ มี2ดาบ แล้วก็ Tower นะคะ ทีนี้คนวันอาทิตย์เนี่ยถ้ามี9เหรียญอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็บอกว่าจะมีโชคลาภเงินทองดี การเงินดีนะคะ นะคะ แต่อาจจะมีเรื่องของความลังเลตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยได้ชักช้าหน่อยนิดหนึ่งก็ ถ้าสมมติมันคิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกก็อย่างที่เคยบอกค่ะ ให้ ข้ามมันไปก่อนเนาะ เดี๋ยวพอวันเวลาผ่านไปมันก็จะคลี่คลายเองนะคะ การเงินดีนะ แต่ต้องระวังเรื่องของความปุบปับฉับพลันสักนิดหนึ่งนะคะ หรือการตกอกตกใจนะคะ ต้องระวังอีกในหนึ่งก็คือบางคนอาจได้ลาภมาตามมาด้วยทุกข์นะคะ อาจจะเป็นคล้ายๆทุกขลาภอะค่ะ แต่อาจจะได้ลาภก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะแบบว่ามีเรื่องตกอกตกใจนิดนึงก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นแบบบางคนอาจจะตกอกตกใจก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ได้ลาภเป็นได้เหมือนกันนะคะขอให้ทักพิเศษค่ะ เรื่องหน้าที่การงานนะ มันมีความเบื่อหน่ายนิดนึงนะคะ มีความเซ็งเป็ดนิดนึงนะคะ แต่ก็ต้องอดทนทำนะคะ อย่าเพิ่งวู่วามนะคะ นะ บางคนเนี่ยคิดที่จะออกจากงานแบบกระทันหันก็มี บางคน รวยหรือเปล่า <laughs> ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่หรือเปล่าเนาะนะคะนะ อยากออกจากงานเลยนะคะ แต่ก็ยั้งไว้ก่อนนะคะ มันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบนะ บางทีมันเป็นแค่ความรู้สึกที่เบื่อหน่ายเซ็งเท่านั้นเองนะคะ ตามนั้นเลยค่ะ ต่อไปคนวันจันทร์นะ คนวันจันทร์3ใบมีเดอะสตาร์นะคะ มี3เหรียญนะ แล้วก็มี Judgment นะคะเขาบอกวันนี้คนวันจันทร์ก็ดีไม่น้อยเชียวค่ะนะคะมี The Star ก็จะมีเรื่องของการทำอะไรด้วยสองมือแล้วมันจะดีไปหมดนะคะวันนี้หยิบจับอะไรด้วยสองมือเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆหรือว่า manage ด้วยตัวเองนะคะดีหมดนะคะนะทำอะไรเป็นเงินเป็นทองวันนี้มีผลกำไรดีนะคะ เขาเรียกว่าจะมีคนช่วยเหลือนะคะให้ประสบความสำเร็จนะคะดังใจหวังนะคะนะผลของการกระทำดีมักจะออกมาในรูปแบบที่ตอบสนองคุณในความดีนะคะนะสิ่งที่รอคอยนะคะจะสิ้นสุดนะคะจะได้รู้คำตอบในสิ่งที่อยากรู้นะคะในวันนี้นะคะนะ ขอไพ่ทักพิเศษวันนี้ไปเร็วนิดนึงนะเสียงไม่ค่อยดีค่ะ เขาบอกว่าเรื่องการเงินต้องระมัดระวังได้มาก็ควรจะต้องเก็บไว้บ้างนะคะนึกถึงยามลำบากบ้างนะคะเพราะว่า สภาวะทางการเงินเนี่ยนะคะมันมีจุดเสี่ยงอยู่ของคุณนะคะก็ต้องระวังนิดนึงเรื่องการเงินนะคะนะแต่วันนี้ดูแล้วทรงจะได้กำไรนะคะแต่ก็ต้องไพ่ก็ออกมาทักเตือนว่าอย่าใช้ซะหมดล่ะนะเก็บไว้บ้างเรื่องการเงินนะคะ ต่อไปคนวันอังคารนะคะ วันอังคารมี6เหรียญนะ อัศวินเหรียญอีกนะคะ แล้วก็9ไม้เท้านะคะ คนวันอังคารก็ดีไม่น้อยค่ะได้เหรียญเยอะแยะไปหมดนะคะก็มีทั้ง6เหรียญแล้วก็อัศวินเหรียญนะคะเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยนะถ้าไม่เป็นผู้ให้จะเป็นผู้รับรอเงินจากตรงไหนจะได้ตรงนั้นบางคนอาจมีการช่วยเหลือเกื้อหนุนผู้อื่นนะคะบริจาค เรื่องของปัจจัย4ปัจจัย5นะคะให้กับ ผู้ยากไร้หรือว่าบริวารของตัวเองก็ได้นะคะถ้าไม่เป็นผู้ให้บอกแล้วจะเป็นผู้รับนะคะนะในวันนี้นะคะเรื่องของการเงินการลงทุนเครดิตเงินกู้ดีนะคะนะแต่อาจจะมีเรื่องของความเบื่อหน่ายเซ็งในภาระหน้าที่นิดหนึ่งนะคะนะบางคนอาจจะเบื่อหน่ายเซ็งในภาระหน้าที่ที่แบบว่าบางคนได้เครดิตมาจากธนาคารแล้วมันต้องไปผ่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะหรือบางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องงานนั่นแหละนะคะนะเรื่องงานเนี่ยอาจจะมีความเบื่อหน่ายเซ็งนิดหนึ่งนะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ วันนี้งานเยอะงานแยะนะคะงานมีทิศทางที่เจริญก้าวหน้านะคะงานเข้าซวบๆ <laughs> นะคะก็ทำกันไปเนาะนะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันพุธนะคะ คนวันพุธมาด้วย The Star ราชินีดาบ และสี่เหรียญนะฮะคนวันพุธเขาบอกว่าวันนี้นะ อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆค่ะริเริ่มทำด้วยสองมือของคุณนะฮะหรือวันนี้คุณต้องลงมือทำเองนะคะและจะมีความสุขสำเร็จได้ดีนะคะหรือมีการเริ่มต้นอะไรด้วยตัวคุณเองวันนี้ทำอะไรทำเองดีไปหมดนะฮะระวังเรื่องของสภาวะอารมณ์นะคะหรือว่าผู้ที่มีอำนาจมากกว่าระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอยสักนิดหนึ่งนะฮะการเงินควรรัดเข็มขัดนะคะแล้วก็ไม่ควรยุ่งกับคนหมู่มากหรือหันหลังให้โซเชียลต่างๆจะดีที่สุดเลยนะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ ไพ่บอกว่าวันนี้มีเดวิลนะความโลภจะเยอะนะคะความอยากได้อยากมีสูงนะคะนะบางคนเนี่ยเสี่ยงโชคเก่งวันนี้นะคะนะก็ไม่ขัดใจกันอยากทำอะไรก็ทำนะคะนะก็ตามดูตามไพ่ได้เลยนะคะแต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องของการ <coughs> เรียกว่าการกระทำในด้านมืดนะคะหรือว่าด้านดักๆวันนี้มันทำขึ้นนะคะชอบสนุกนะฮะทำแล้วรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องสะกดด้านมืดของตัวเองให้ได้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรักโลภโกรธหลงนะคะนะ passion ต่างๆนะคะหรือว่ากิเลสต่างๆทุกด้านเลยนะคะตามนั้นต่อไปคนวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสมีเด็กถือไม้เท้านะคะ Magician นะคะ และ8ดาบนะคะคนวันพฤหัสนะเขาก็บอกว่าวันนี้นะคุณเรื่องงานคุณเด่นแล้วเขาก็เด่นไม่พอจะดังด้วยนะคะนะการงานหน้าที่การงานเนี่ยคุณเป็นคนที่แบบว่าโฟกัสเรื่องของงานนะคะหรือวันนี้คุณใส่ใจเรื่องงานเป็นพิเศษนะคะก็จะได้รับคำชมนะคะจากผู้ที่พบเห็นว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดีขององค์กรนะมีสมรรถภาพนะคะนะแล้วก็ น่าชื่นชมนะคะหรือบางคนเขาคิดว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะเป็นคนที่ เป็นคนสำคัญขององค์กรเลยทีเดียวนะคะหรืออีกในหนึ่งเขาบอกว่าวันนี้คุณทำอะไรได้ดีสำเร็จไปหมดนะคะคนจะชื่นชมนะคะนะคุณจะทำอะไรได้ดีมากๆนะคะคนมองมาก็คุณก็จะมีออร่าเปรี้ยงปังมากๆนะคะหรืออีกในหนึ่งวันนี้เขาบอกว่าคุณรออะไรจะต้องรออยู่ก่อนนะนะคะยังคงต้องรอคอยอยู่ก่อนนะคะ มีเรื่อง8ดาบต้องระวังเรื่องของการ ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวไม่สบายใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่เราก่อขึ้นมาค่ะนะฮะหรือเราออกปากรับคำนะตบอกเขาเรียกว่าอะไร ตบอกรับคำคนอื่นนะฮะนะก็มันก็จะมัดตัวเราสักนิดหนึ่งนะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ แต่อย่างไรเสียมีเดอะซันนะคะวันนี้นะทำอะไรก็ปังค่ะนะคะแล้วก็มีแสงสว่างส่องนำทางนะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์มี The Fool นะ มี The Star อีกนะคะ แล้วก็มี5ไม้เท้านะคนวันศุกร์ต้องระวังนะคะวันนี้นะเขาบอกว่า <coughs> การตัดสินใจของเราบางทีนะคะนะเราไม่รู้อนาคตว่าเราคิดวันนี้นะมันส่งผลให้กับอนาคตอย่างไรนะคะนะ The Fool วันนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากเที่ยวเล่นเย็นใจชิลๆนะคะนะหรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะบางคนอาจจะมีการเดินทางไปเริ่มต้นงานใหม่นะคะแต่มันคงไม่ค่อยราบรื่นนะคะสำหรับคนที่ เดินทางไปเริ่มงานใหม่ๆหรือไปจับกิจกรรมการงานใหม่ๆวันนี้อาจจะไม่ใช่วันที่ พิเศษนักนะคะนะอาจจะมีเรื่องของความยุ่งยากวุ่นวายนะคะแต่ถ้าคุณลงมือทำแล้วไม่ย่อท้อนะคะมันสำเร็จแน่นอนนะคะนะก็อย่าชิลมากนะคะตามนั้นเลยหรือวันนี้อาจจะแบบว่ามีการเริ่มต้นกิจการงานใหม่ค่ะนะคะนะบางคนก็ ออกจากงานเก่านะคะเพื่อไปรับงานใหม่นะคะระวังพบเห็นบริวารที่มีความขัดแย้งกันนะคะในองค์กรหรือว่า อาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงไม่ลงรอยกันสักเท่าไหร่นะคะนำมาซึ่งปัญหาของความขัดแย้งได้นะคะขอไพ่ทักพิเศษ1ใบค่ะ10เหรียญนะคะนะแต่อย่างไรเสียนะคะโชคลาภเงินทองดีนะคะหรือว่าทีมงานหรือว่าครอบครัวนะคะจะมีความพร้อมหน้าอบอุ่นค่ะนะคะ อาจจะได้ลาภจากสัตว์2เท้า4เท้านะคะหรือกำลังบริวารที่ดีค่ะ ต่อไปคนวันเสาร์นะคะ <coughs> คนวันเสาร์มีเด็กถือถ้วยใส่ปลามาให้นะคะ มี1ไม้เท้านะ และสุดท้าย6เหรียญนะคะเขาบอกว่าคนวันเสาร์วันนี้ก็มีเรื่องดีข่าวดีนะคะนะจะมีคนนำเรื่องดีข่าวดีมามอบให้นะคะหรือคนตัวเล็กนะคะคนที่มีลักษณะคล้ายเด็กคนที่มีอุปนิสัยร่าเริงแจ่มใสสดใสขี้เล่นขี้แหย่ให้คุณนะคะมีเรื่องของโอกาสหน้าที่หรือว่าความมั่นคงใหม่ๆเข้ามานะคะนะบางคนรองานจะได้งานนะคะ มีเรื่องของ6เหรียญด้วยอาจจะมีเรื่องของการดูแลบริวารทำบุญให้ทานหรือ ไม่เป็นผู้ให้ก็เป็นผู้รับอย่างที่เคยบอกนะคะนะหรืออาจจะมีคนชวนคุณไปทำบุญก็ได้วันนี้อาจจะมีคนมาให้เงินคุณก็ได้นะคะขอไพ่ทักพิเศษ1ใบค่ะ นะคะ1ถ้วยโตๆนะคะอาจมีโชคลาภข่าวดีในวันนี้ค่ะนะคะปังๆเนาะยินดีด้วยค่ะ จบแล้ว7วันเกิดเป็นอย่างไรบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะถ้าวันนี้ไม่ดีขึ้นอาการยังไม่ดีขึ้นเนี่ยขออนุญาตเวฟวันที่17ไปก่อนนะคะนะแล้วค่อยติดตามชมวันที่18กันนะคะจะพยายามหายให้เร็วที่สุดนะคะวันนี้ลาค่ะขอบคุณค่ะ